เลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลง ต้องจัดการแปลงหญ้า ทำอย่างไรให้เลี้ยงวัวได้ตลอดทั้งปีมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูการจัดการแปลงหญ้า ให้สามารถเลี้ยงวัวได้ตลอดทั้งปีนะครับ โดยการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงก็เป็นการเลี้ยงวัวที่ทำให้คนเลี้ยงสบายนะครับ แต่ปัญหาคือเราจะทำยังไงให้สามารถเลี้ยงวัวได้ตลอดทั้งปีนะครับ ในแปลงหญ้าที่เรามีอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับว่าทำไมเราถึงต้องมีการจัดการแปลงหญ้า แล้วก็วิธีการจัดการแปลงหญ้าให้สามารถเลี้ยงวัวได้ตลอดทั้งปีต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ข้อดีของการจัดการแปลงหญ้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ในการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงนะครับ การจัดการแปลงหญ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมก็มีประสบการณ์มาแล้ว ถ้าเราไม่จัดการแปลงหญ้าครับก็คือปล่อยให้วัวกินหญ้าในแปลงนะครับ วัวมันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะเหยียบย่ำหญ้านะครับ การปล่อยเลี้ยงแบบนี้นะครับทำให้หญ้าไม่มีโอกาสได้พักตัว ไม่มีโอกาสได้ฟื้นตัวนะครับทำให้หญ้าไม่ยาวเมื่อหญ้ามันไม่ยาว มันก็ได้ปริมาณหญ้าน้อยนะครับวัวก็จะกินไม่อิ่มวัวก็จะผอมนะครับ อันนี้คือลักษณะของการปล่อยเลี้ยงแบบแปลงเดียวเลยนะครับวัวก็จะกินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันก็จะเหยียบก็จะย่ำไปเรื่อยๆหญ้าก็ไม่มีโอกาสได้ฟื้นตัวนะครับ ดังนั้นเราต้องมาจัดการแปลงหญ้าให้หญ้าได้โอกาสฟื้นตัวได้พักตัวอย่างน้อยสัก 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนพอดีเลยครับหญ้ามันก็จะยาวนะครับ เมื่อหญ้ามันยาวมันก็จะได้หญ้าปริมาณมากขึ้น วิธีการจัดการผมก็คือการล้อมที่นะครับโดยแบ่งเป็นล็อกๆแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ลวดไฟฟ้าล้อมแบบนี้นะครับ จะประหยัดแล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ พอเราได้แบ่งหญ้าเป็นล็อกๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่หญ้ามันก็จะเริ่มฟื้นตัวตรงสีเขียวนี้ก็ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับหญ้าก็จะเริ่มฟื้นนะครับเนี่ยเมื่อเราแบ่งเป็นล็อกๆแล้วนะครับ เราก็ปล่อยวัวกินทีละแปลงแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเราไม่แบ่งเป็นล็อกๆนะครับ มันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับทำให้หญ้าไม่มีโอกาสได้ฟื้นตัวเห็นไหมครับ นี่มันก็จะกินไปทีละแปลง พอแปลงนี้หมด เราก็เอาไปกินแปลงอื่นต่อไปนะครับอย่างน้อยควรมีประมาณสัก 4 แปลง แปลงหนึ่งก็ให้กินประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับหญ้าก็จะมีโอกาสฟื้นตัวหญ้าก็จะยาวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นลักษณะของแปลงหญ้าที่เราได้ล้อมไว้นะครับนี่ตรงนี้ก็ประมาณ 30 วันนะครับเนี่ยอันนี้คือหญ้ารูซี่นะครับที่เราล้อมไว้นะครับ ถ้าเราไม่ล้อมไว้มันก็จะกินไปเรื่อยๆหญ้ามันก็จะไม่มีโอกาสได้ยาว แต่พอเราล้อมไว้แบบนี้นะครับ หญ้ามันก็จะได้ฟื้นตัวหญ้ามันก็จะยาว เราก็จะได้ปริมาณหญ้าที่มากขึ้นนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะสามารถ ให้วัวได้กินหญ้าตลอดทั้งปี แล้ววัวเราก็จะอ้วนด้วยนะครับ เพราะว่ามันได้กินหญ้าที่ปริมาณมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงหญ้ารูซี่ที่เราล้อมไว้นะครับ อายุประมาณ 1 เดือนนะครับเนี่ยต้นสูงดีมากเลยนะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มีพายุเข้านะครับ ก็ทำให้หญ้าได้น้ำนะครับหญ้าก็เลยงามเร็วแบบนี้นะครับ เราปลูกหญ้าตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับอายุ 1 เดือนก็สูงประมาณ 40-50 เซนนะครับ นี่ครับก็โชคดีครับได้น้ำฝนจากพายุทำให้หญ้างามขึ้นนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเราก็เอาวัวมาปล่อยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามีหญ้าอยู่ 2 แปลงนะครับแบ่งเป็น5ล็อกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าที่อยู่ในทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ ฝนตกมีพายุเข้านะครับหญ้าที่อยู่ในทุ่งนามันก็เริ่มงาม เราก็เลยเอาวัวมาปล่อยในทุ่งนาก่อนนะครับ ก็กะว่า จะมาไว้กินตรงนี้ครับประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยจะเอาไปปล่อยในแปลงหญ้ารูซี่ที่เราล้อมไว้นะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้วัวก็จะได้กินหญ้าแล้วก็วัวก็จะอ้วนดีนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าครับที่อยู่ในทุ่งนานะครับ ซึ่งเราก็ล้อมไว้เลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับ อย่างที่เราเคยนำเสนอไปแล้วว่าเรามีที่อยู่ 2 แปลงนะครับแปลงหนึ่งเป็นที่ดอนนะครับ ก็คือปลูกหญ้ารูซี่ ส่วนอีกแปลงหนึ่งเป็นที่ลุ่มเป็นที่นา เราก็ปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ อันนี้เราก็เลยเอามาเลี้ยง ในทุ่งนาก่อนนะครับ ก็กะว่าจะเลี้ยงมาสัก 2 สัปดาห์ แล้วเราก็จะเอาไปปล่อยในแปลงหญ้ารูซี่ต่อไปนะครับ ถ้าเราจัดการแบบนี้เราก็จะมีหญ้าให้วัวกินตลอดทั้งปีเลยนะครับ และวัวมันก็จะอ้วนนะครับ เพราะว่าหญ้ามันได้พักตัวหญ้ามันได้ฟื้นตัวนะครับ หญ้ามันก็จะยาว พอหญ้ามันยาว มันก็จะได้ปริมาณหญ้าที่มากขึ้น วัวก็ได้กินหญ้าที่มากขึ้นวัวก็จะอ้วนนะครับเนี่ยถ้าเราจัดการแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถเลี้ยงวัวได้ปริมาณมากขึ้นนะครับ ถ้าเราปล่อยแบบธรรมชาติเลยคือก็จะเลี้ยงได้ประมาณนะครับ2ไร่ต่อวัว1ตัว แต่ถ้าเรามีการจัดการแปลงหญ้าที่ดีนะครับ เราก็จะเลี้ยงวัวได้ประมาณ 1-2 ตัวต่อไร่ โดยที่วัวไม่ผอมนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการจัดการแปลงหญ้านะครับ ถ้าเรามีที่ไม่มากนะครับ เราต้องการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลง ถ้าเราสามารถจัดการแปลงหญ้าที่ดี เราก็จะสามารถเลี้ยงได้แบบสบายเลยนะครับ วันนี้ก็เลยพามาดูตัวอย่างนะครับ ของการจัดการแปลงหญ้า ให้สามารถเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ซึ่งผมมีที่อยู่ประมาณ 8 ไร่นะครับ มีวัวอยู่ทั้งหมด 13 ตัว ซึ่งผมมั่นใจว่าผมสามารถเลี้ยงวัว ได้ประมาณ2ตัวต่อไร่ได้อย่างสบายเลยนะครับ เพราะว่าเรามีการจัดการแปลงหญ้าที่ดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนเลี้ยงวัวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ